สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องช่างโต้ง Channel อีกแล้วนะครับครับผมวันนี้จะพามาดู ตัวเบรคเกอร์นะครับ เซอร์กิตเบรคเกอร์ครับหรือว่า safety เบรคเกอร์ครับ ก็จะมีสองแบบด้วยกันนะครับนี่ จะมีสองแบบวันนี้ผมพา พามาดูและเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างสอง สองชนิดนะครับก็เป็น safety เบรคเกอร์นะครับ ตัวสองขานะครับนี่ นี่สองขาประมาณนี้ครับ safety เบรคเกอร์ นี่นะครับ แล้วก็ จะมี เซอร์กิตเบรคเกอร์นะครับ หรือว่าลูกเซอร์กิตนะครับเรียกสั้นๆครับ จะมีวิธีการต่อหรือว่าวิธีการใช้งานแตกต่างกันอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยว ผมจะมาอธิบาย คร่าวๆนะครับให้ฟัง นะครับเซอร์กิตเบรคเกอร์นะครับ หรือว่า safety เบรคเกอร์ หน้าที่หลักๆแล้วนะครับมันก็คือสวิตช์ ไฟฟ้านะครับตัดไฟอัตโนมัตินะครับ อันนี้พวกนี้ออกแบบมา เพื่อนะครับเพื่อป้องกันวงจรไฟฟ้านะครับ จากความเสียหายที่เกิดจากกระแสไฟฟ้านะครับส่วนเกิน หรือ ทั่วไปนะครับ ที่เกิดจากโหลดเกินหรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะครับผม การทำงานของมันก็คือตัดกระแสไฟฟ้าหลังจาก ไฟช๊อตนะครับหรือว่ามีการใช้ไฟเกิน นะครับ ใช้ไฟเกินที่ที่ผ่าน ออกจาก หลังเบรคเกอร์แล้วนะครับ ก็อันนี้ผมจะพามาดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่กันดูดเนาะ ตัดแค่ ไฟช๊อตกับกระแสเกินนะครับ นะครับก็อันนี้จะส่วนมากจะหา จะเจอนะพบเจอได้ในทั่วไปเนาะ ก็จะใช้ทั่วไปตาม เบรคเกอร์แอร์นะครับ ที่ที่เจอบ่อยนะครับเบรคเกอร์แอร์เบรคเกอร์เครื่องทำน้ำเย็นนะครับเบรคเกอร์พวก ยังไงล่ะที่ที่ ติดตั้งนิยมติดตั้งตามบ้านเบรคเกอร์ปั๊มน้ำนะครับอย่างนี้พวกนี้ ก็วิธีต่อเข้าก็นะครับ line neutral นะครับนี่ line neutral ขาเข้านะครับข้างบนขาเข้า แล้วก็ line neutral ข้างล่างขาออกนะครับ ตัวนี้สามสิบแอมป์นะครับ สองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสองขานะครับสองโพลสองขานี่ นี่นะครับผมก็หน้าตาประมาณนี้หลายท่านอาจจะคุ้นเคยหรือว่าเคย ต่อใช้งานหรือว่า เคยเห็นช่างมาเปลี่ยนหรือว่ามาติดตั้งอะไรครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น เซอร์กิตเบรคเกอร์นะครับนี่นี่คือชนิดนะครับ เอ็ม ซี บี นะครับเป็น Square D นะครับ ยี่ห้อ Schneider นะครับ Schneider ข้อแตกต่างก็คือนะครับ เซอร์กิตเบรคเกอร์ ตัวนี้ต้องใช้ร่วมกับตู้นะครับตู้คอน sumer ครับหรือว่าตู้ แอล พี ตู้ load center นะครับต้องต้องใช้ร่วม เพราะว่าอะไรเพราะว่านะครับจะมีคล้ายๆเป็น plug-in เสียบเนาะ plug-in เสียบตรงบาร์ที่เป็นบาร์ทองแดงหรือว่าบาร์อลูมิเนียมนะครับในตู้คอน sumer ตู้ แอล พี หรือว่าตู้ load center นะ แล้วก็ ไฟ ไฟจะเข้าตรงนี้นะครับนี่เสียบพอเราเสียบเข้าไปปุ๊บ ไฟก็จะมาจ่ออยู่อยู่ตัวนี้ละ แล้วเราก็เอาสายที่จะไปต่อใช้งานต่อเข้าข้างล่างนี่ครับเข้าข้างล่างตรงนี้ ครับเดี๋ยวลักษณะตู้เดี๋ยวผม ไว้ผมมาทำคลิป ให้ดูอีกอีกอีก อีกคราวหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเปิดไปเปิดดูตู้คอน sumer นะครับก็จะประมาณนี้ครับนี่ลักษณะการทำงานก็ ทำงานคล้ายๆกันกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่กันดูดนะครับตัวนี้เป็น ตัดกระแสเกินกับตัดวงจรเมื่อ วงจรไฟฟ้ามีปัญหา short circuit นะครับ short circuit หรือว่าลัดวงจรนะครับ เพื่อเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเช่น ไงล่ะถ้าใช้โหลดเยอะถ้า เราเผื่อตัวกระแสเนี่ยมากไปนะครับ พอโหลดมากๆขึ้นแล้วสาย ขนาดสายมันเล็กมันก็อาจจะไม่ตัดนะครับก็ทำให้เกิด เพลิงไหม้หรือว่า สายไฟละลายไหม้ได้นะครับก็ ในการเลือกใช้งานก็พยายามดูนะครับดู กระแสนะครับ นี่ ตัวนี้สามสิบสองแอมป์นะครับตัวนี้นี่ ซี สามสอง สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ นี่ครับ เป็น Square D แบบเสียบนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมที่ที่ผมมาส่วน ในการคำนวณหรือว่าในการ หากระแสการตัดกระแสของ กระแสรวมว่าโหลดรวมนะครับ อะไรสักอย่าง อันนั้นจะเป็นส่วนของช่างที่เขามาประเมินแล้วก็ที่เขาจะคำนวณสามารถคำนวณได้นะครับ ในส่วนของผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้ได้ ได้คำนวณนั้นเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็ ดูประมาณ ดูที่หลอดนะครับ การใช้งานของหลอดหลอด หรือว่าปั๊มน้ำหรือว่าพวก ที่เป็นหลอดไฟปลั๊กไฟนะครับ พวกไมโครวงไมโครเวฟ ตู้เย็นนะครับ ก็ ดูตาม เราส่วนสูตร ก็ไปเปิดใน Google เอานะครับ เปิดใน Google เพราะว่าส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยจำ เพราะว่าส่วนมากผม ทำงาน เกี่ยวกับพวกระบบไฟฟ้าสื่อสารนะครับ ก็จะถนัดในเรื่องของระบบโทรศัพท์เป็นหลัก ในส่วนของ ใน การเอา ตัวอย่างของ เซอร์กิตเบรคเกอร์ หรือว่า Safe Safety Breaker นะครับ มาให้ดูก็ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่เป็นเบรคเกอร์สองขา นะครับที่ตั้งทั่วไป แล้วก็ตัวนี้เป็นเซอร์กิตเบรคเกอร์นะครับ หรือว่าลูกเซอร์กิตนะครับ ติดตั้งในตู้คอน sumer load center หรือว่าตู้ แอล พี นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย เพื่อจะให้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับ อาจจะไม่ครอบคลุมมากเท่าไหร่ ก็ หวังว่าจะ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ หรือท่านใดมีคำแนะนำหรือว่า คำติชมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะนำไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไข ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ทุกคลิปของช่องช่างโต้ง Channel นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ